เขาเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านท่าลานทอง โรงเรียนบ้านท่าลานทอง ตั้งอยู่เลขที่ 248 หมู่ที่ 4 ตำบลคุริง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนางสาววสุรัตน์ พรหมมุนี ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าลานทองมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 217 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โรงเรียนบ้านท่าลานทองได้ดำเนินการจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่ชายแดนตามยุทธศาสตร์ 6 ด้านดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของพื้นที่ชายแดน 1. สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่สะท้อนความรักและธำรงรักษาสถาบันหลักของชาติ และการยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนบ้านท่าลานทองได้จัดกิจกรรมวันสำคัญทางชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรักและเทิดทูนในสถาบันหลักของชาติ และจัดกิจกรรมสภานักเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. สถานศึกษาส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม และมีความภูมิใจในความเป็นไทย โรงเรียนบ้านท่าลานทองมีการดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอาหารกลางวัน จัดทำแปลงผักไว้สำหรับปลูกผักเพื่อใช้ประกอบอาหารในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน 3. นักเรียนก่อนวัยเสี่ยงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันยาเสพติด โรงเรียนบ้านท่าลานทองดำเนินโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยโรงเรียนบ้านท่าลานทองได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดระดับเพชร ยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อเพิ่มทักษะอาชีพและการมีงานทำในพื้นที่ชายแดน 1. สถานศึกษามีหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพ การมีงานทำสอดคล้องกับบริบท และความต้องการพัฒนาของพื้นที่ชายแดน และนำความรู้ไปประกอบอาชีพ โรงเรียนบ้านท่าลานทองมีการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เช่น อบรมการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ การทำกล้วยฉาบ การทำน้ำดื่มสมุนไพร และการทำเก้าอี้จากล้อยางรถยนต์ เป็นต้น 2. หน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกอาชีพ พัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้น โรงเรียนบ้านท่าลานทองได้เชิญวิทยากรจากภายนอกเข้ามาอบรมให้ความรู้กับนักเรียน พัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้น เช่น กลุ่มแม่บ้านหมู่ที่ 18 ตำบลรับร่อ ให้ความรู้เรื่องการทำกล้วยฉาบ การทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติเป็นต้น
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินถิ่นนี้คือชุมพร
3. พัฒนางานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้และสถานศึกษาที่สร้างผลผลิตและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
บ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใ
งานวิจัยของโรงเรียนบ้านท่าลานทอง เป็นงานวิจัยเพื่อพัฒนาและแก้ไขข้อบกพร่องทางการเรียนรู้ของนักเรียน
ประตูสู่แคว้นดินแดนใต้
ยุทธศาสตร์ที่
มากมายด้วยทรัพยากร
3การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย
นี่แหละชุมพรชุมพรบ้านเรา
และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในพื้นที่ชายแดน 1. นักเรียนมีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต
และดูทิวเขาทะเลงาม มองไกลสุดฟ้าน้ำสีคราม
แต่ละวิชาผ่านเกณฑ์คะแนน
ยามค่ำเดือนงายสายเพชร
50% เพิ่มขึ้น ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน
ว้
โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
หาดทรายสุดสวยหาดทรายรีเป็นที่นับถือมานานเนา
6 มีผลคะแนนสูงกว่าระดับประเทศในวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์
เฝ้าสักการะกรมหลวงชุมพ
2. อัตราการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในพื้นที่ชายแดนลดลง
ยุวชนทหา รเรื่องชื่อลือไกล
ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านท่าลานทองมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด
สวนปาล์มมากมาย กาแฟ ให้ชื่อกระชอน
จำนวน 217 คน มีนักเรียนที่อ่านไม่ออกจำนวน 9 คน
ผลไม้ยางพารา
คิดเป็นร้อยละ
ประมงรังนกชุมพ
4.14 ปีการศึกษา
ร
2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดจำนวน
ทัศนาจร งดงามซาบซึ้ง
228 คน มีนักเรียนที่อ่านไม่ออกจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินถิ่นนี้คือชุมพร
3.07 ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนที่อ่านไม่ออกลดลงร้อยละ
บ้านเกิดเมืองนอนของเราทั้งหลาย
1.07 3. ร้อยละของนักเรียน นักศึกษา ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม
แรมราจากฟ้าชุมพรไป
การจัดกิจกรรมของโรงเรียนบ้านท่าลานทองที่ผ่านมา
จะไกลแค่ไหนน้ำเท่าใด
นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมและได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน
ใจเฝ้ารำพึงคิดถึงชุมพ
ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร
4. ร้อยละของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านท่าลานทอง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดจำนวน 228 คน นักเรียนที่มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานจำนวน 218 คน คิดเป็นร้อยละ 95.61 ยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาในพื้นที่ชายแดน 1. ร้อยละของประชาชนที่ได้รับบริการการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลานทองมีเขตพื้นที่บริการจำนวน 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 ตำบลคุริง เด็กที่อยู่ในช่วงวัยเรียนคิดเป็น100%เข้าเรียนในสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการสำรวจและติดตามการเข้าเรียนในทุกปีการศึกษา 2. ร้อยละของสถานศึกษาที่ต้องการความช่วยเหลือและพัฒนาเป็นพิเศษอย่างเร่งด่วนในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ ในปีที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านท่าลานทองได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ งบก่อสร้างบ้านพักครูจำนวน1หลัง ห้องน้ำห้องส้วมชาย โรงอาหารขนาดเล็ก 260 ที่นั่ง งบโครงการคณิตศาสตร์ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ และงบโครงการภาษาอังกฤษ รวมทั้งสิ้นจำนวน 4,862,500 บาท ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชายแดน 1. ร้อยละของผู้เรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนบ้านท่าลานทองจัดขึ้น โดยโรงเรียนมีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังความรู้และทักษะในการบริหารจัดการขยะ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยใช้หลัก 3RS 2. ร้อยละของสถานศึกษาที่มีการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้สำหรับคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านท่าลานทองมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนผ่านโครงการโรงเรียนปลอดขยะรักษาสิ่งแวดล้อม บูรณาการร่วมกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมถึงมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านท่าลานทองกับหน่วยงานต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษาพื้นที่ชายแดน 1. ร้อยละของสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ การประกันคุณภาพการศึกษาเพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านท่าลานทองได้รับการประเมินภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ระดับคุณภาพดีทั้งในส่วนการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ร้อยละของสถานศึกษาที่มีเครือข่ายในการส่งเสริมการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลานทองมีภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมการจัดการศึกษาดังนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลคุริง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าลานทอง และโรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะ2
แดนกันดารกลางป่าใช่น่าอยู่ ครูต้องสู้ตรากตรำลำบากแสน อันครูไทยใจสู้สู่ชายแดน เข้าสู่แคว้นป่ากว้างห่างผู้คน ครูเป็นครูอยู่เพื่อใครใครจะรู้ ครูเป็นครูอยู่เพื่อใครใครจะสน ครูจะเจ็บ ครูจะตายใครกังวล ครูเป็นคนอย่างครูครูพอใจ ครูลำบากยากเย็นใครเห็นบ้าง ครูสรรสร้างพัฒนามาแค่ไหน ครูไม่สนเรื่องดีเด่นเป็นเช่นไร ครูพอใจที่ได้สร้างทางให้เธอ